สนับสนุนโดยน้ำนมถั่วเหลืองแลคตาซอย สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับละครเวทีเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัลที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นในดินแดนแห่งจินตนาการนั่นจึงส่งผลให้หลากหลายตัวละครในละครเวทีเรื่องนี้ต้องถูกแปลงโฉมทั้งใบหน้าและทรงผมให้มีสีสันสวยงามและดูผิดแปลกไปจากความเป็นจริงมากกว่าละครเวทีทุกๆเรื่องที่เคยทำมานั่นจึงเป็นหน้าที่ของทีมแต่งหน้าทำผมครับที่ต้องแปลงโฉมนักแสดงในละครเวทีเรื่องนี้ให้กลายเป็นตัวละครที่อยู่ในดินแดนแห่งจินตนาการให้ได้ช่วงหน้าครับเราจะกลับมานอกรอบถึงเรื่องนี้กันครับ สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันชีวิตจำกัดมหาชนอยู่กับแคนในรายการนอกรอบครับคุณผู้ชมครับนักแสดงละครเวทีคือคนที่สำคัญที่สุดบนเวทีโดยหน้าที่ที่ต้องทำให้คนดูรู้สึกเชื่อและอินจนอยากติดตามเรื่องราวไปอย่างสนุกสนานและการที่จะทำให้คนดูรู้สึกแบบนั้นได้ขึ้นอยู่กับหลากหลายองค์ประกอบครับทั้งตัวนักแสดงที่ต้องเชื่อในตัวละครนั้นๆเครื่องแต่งกายที่ช่วยเสริมจินตนาการรวมไปถึงการแต่งหน้าทำผมซึ่งในละครเวทีเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัลที่ต้องการบอกเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นในดินแดนแห่งจินตนาการนักแสดงหลากหลายท่านจึงต้องถูกแปลงโฉมด้วยการแต่งหน้าทำผมเพื่อให้คนดูรู้สึกเชื่อว่าพวกเขาเป็นตัวละครที่อยู่ในดินแดนแห่งนั้นจริงๆวันนี้ครับเราจะพาไปนอกรอบถึงเรื่องนี้กันครับ เลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัลเป็นละครเวทีที่รวบรวมนักแสดงคุณภาพไว้อย่างคับคั่งซึ่งเบื้องหลังก่อนที่พวกเขาจะถูกส่งขึ้นบนเวทีนักแสดงเหล่านี้ต้องถูกแปลงโฉมให้เป็นตัวละครโดยทีมแต่งหน้าทำผมที่ต้องทำงานกันอย่างหนักเพราะงานในส่วนนี้เป็นงานที่ต้องใช้ทั้งเวลาและความปราณีตเพื่อให้งานของพวกเขาที่ต้องทำใหม่ในทุกๆรอบออกมาสมบูรณ์ที่สุด ซึ่งการแต่งหน้าทำผมที่แปลงโฉมนักแสดงให้เป็นตัวละครนั้นมีหนึ่งตัวละครครับที่ทีมงานต้องใช้เวลาอย่างมากนั่นคือการแปลงโฉมอาณัฐพลให้กลายเป็นเจ้าชายชัยยัน
อันนี้มันจะเป็นเขาเรียกอะไรเป็นตะกร้อมาครอบก่อนเน็ตก่อนครั้งแรกนะครับแล้วก็จะมี ชามมาติดตรงนี้ครับ ก็จะเป็นผมยาวอย่างที่เห็นนะครับ เกือบชั่วโมงครับ ใช่ถ้ารวมหน้าก็ประมาณชั่วโมงอะไรเงี้ยฮะตอนแรกไม่ชินพี่แต่ว่าตอนเนี้ย โอเคละ ได้ทรงนี้ฮะ
เมื่อนักแสดงถูกเปลี่ยนเป็นตัวละครและพร้อมขึ้นสู่เวที เพื่อพาคนดูให้เข้ามาอยู่ในโลกเดียวกันกับพวกเขา ที่จะเกิดทุกความรู้สึก ทั้งความซาบซึ้ง ความตื่นเต้น ความประทับใจ ทีมงานเบื้องหลังอย่างทีมแต่งหน้าทำผม ถือเป็นส่วนสำคัญในการเติมเต็มทุกจินตนาการของคนดู เพื่อให้เข้ามาสู่ดินแดนแห่งจินตนาการ ในละครเวทีเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัล ละครเวทีเลือดขัตติยา เดอะมิวสิคัลเปิดการแสดงรอบแรกวันที่ 21 พฤศจิกายนนี้ที่เมืองไทยรัชดาลัยเธียเตอร์ครับ วันนี้หมดเวลาของรายการนอกรอบแล้วครับ สวัสดีครับ